สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวเอ่อสเปรย์ Lazy Rabbit นะครับ Coating Spray ก็คือเป็นสเปรย์เคลือบเงานะครับผม อันนี้ก็จะเป็นข้อมูลนะครับ ก็คือวิธีการใช้ก็คือเขย่ากระป๋องแล้วก็ฉีดวัสดุพลาสติกที่เป็นสีดำหรืออะไรประมาณนี้ครับ แล้วก็ใช้ผ้าแห้งหรือทิชชู่เช็ดออกนะครับ ก็จะเงาเหมือนใหม่ครับ ไวมาก เดี๋ยวผมจะแนบรูปไว้ท้ายคลิปนะครับผม ก็นี่จะเป็นจัดจำหน่ายโดย ไลน์ แอด Lazy Rabbit แล้วก็ Facebook Lazy Rabbit Coating Spray นะครับผม แล้วก็ Instagram เอ่อ lazy rabbit dot th นะครับ ปริมาณก็จะน้ำหนักรวมนะครับ สี่ร้อยสี่สิบห้ากรัม ปริมาณก๊าซ หนึ่งร้อย กรัม นะครับผม ทั้งหมดเนี่ยก็จะ ยี่สิบ ออนซ์ วันปีผลิตก็อยู่ใต้ขวด ครับผม ก็จะผลิต เอ่อ วันที่สี่เดือนเจ็ดปีสองพันยี่สิบสามนะครับ ครับผม เดี๋ยวจะแนบไปท้ายคลิปนะครับผม ว่ารีวิวเป็นรูปนะครับ ผมไปถ่ายไว้ไม่ทันครับครับผมก็จะเห็นว่าใช้แล้วเงาขึ้นนะครับ แล้วก็ไวมาก แล้วก็ราคาก็ไม่แพงครับผมประมาณ สามสี่ร้อย นะ ผมจำไม่ผิด ถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ